นี่ลุงลมก็ได้คือเก่าครับพุ่น ได้หลายอยู่ครับ ตัวใหญ่ ในของกระสังในของนั่นก็มีครับ ตอนเก็บเบ็ด เบิดจนบ่ได้ถ่ายครับ มัน ที่มันสั้นหวยมันสั้นได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับอ้าวนี่ครับ ลุงลมหมานครับมื้อนี้หมาน หมานแล้วครับหมานแล้ว นี่ครับ ตัวบักไงเลยผุนเบิ่งเด้อ ลุงลมหมานแล้วหมานแล้วครับ กลับมายังมาเห็นครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไง ครับ มาแล้วมาแล้ว ลุงลมมาแล้ว นี่ ตัวใหญ่พอ นี่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับตัวใหญ่มากเลยโอ้ มัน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 เอาติดตามน้องกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลุงลมสิพามาใส่เบ็ดครับ ทงหน้า เพิ่นวานเข่าแล้ว มาติดตามน้ำกันว่าลุงลมสิหมานบ่มัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งซับตะไคร้ให้น้ำน้อยเด้อครับเด้อ มื้อนี้ มาลุ้นความหมานครับกำลังสิใส่ ขั้นแรกครับ ติดตามน้ำกันครับ มื้อนี้เป็นเงียใส่เดือนเด้อครับเด้อมื้อนี้ มีพี่น้องผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าลองใส่เงียใส่เดือนให้เบิ่งแหน่ลุงลมสิมันคือเงียกิริดบ่มื้อนี้ก็เลยมาจัดให้ครับ นี่ครับ ผมเสียบเงียผมสิเสียบจังซี่ เอาลองเบิ่งครับ ติดตามไปนำกันครับ มาลุ้นเบิ่งกันหลังนี่ครับ โอ้ยโอ้โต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 เบิ่งดูปลานิ่นครับปลานิ่นใหญ่ปลานิ่นใหญ่ นี่ครับ ลุงลมหมานแล้วเด้อ คุณครับ ลุงลมหมานแล้วมาตัวแรกครับ ใส่เบอร์ท่านเลยแล้วดอกครับเหลืออยู่สิบหลัง เบ็ดเจ็ดสิบหลังนี่แหละครับ ได้ปลานิ่นตัวหนึ่ง มันออกสาเข้ามาจังได้บุครับ เอาติดตามน้ำกันครับ เด้อครับเด้อ มาครับ มายามกลับครับที่นี่ หลังนี้มีอาการมาลุ้นน้ำกันพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นปลาอีหยัง โอ้โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอคอพุ่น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 ดูโอ้ ตัวกำลังงามเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ได้ปุ่นแล้วได้ปุ่นแล้วปุ่นโอ้กินเลิกใช่ไหม ตาย กินเลิกกินเลิกกินเลิก โอ้ยโอ้ย พี่พ่อแม่พี่น้อง พี่ลองดู โอ้มันกินเข้าไปกินข้างในพุ่นน่ะ อือได้ที่เนี่ย ที่ปลดได้ มันเข้าไปกินลึกไหมพี่น้อง อืม อืมออกแล้วครับ พอได้ปน อืมตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ เอาติดตามนั่นกันครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าลุงลมสีมันอีกบ่ มาลุ้นเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งดูมันปลาอะไรโอ้ยปลาลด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 พ่อแม่พี่น้อง ว้าย ได้ปลาลดพะนะว่า ดู ปลาลดพะนะว่าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยหากินหัวมึงเอ้ยกูใส่เอาปลาคอปลาดุกได้ปลาลด เอาปลาลดพะนะว่า ปลดแล้วครับพี่น้อง อ่า ปลาหลดปลาหลดพะนะว่า อืม เอ้ยไปเข่า ตะไคร่นี่ซ้ำ ได้สามตัวแล้วล่ะพี่น้อง ปลาคอน้อยปลาเข็งน้อยปลาหลด เอา ถึงเบิดก็ได้สี่ตัวแล้วครับ อ่าติดตามน้องกันครับ มาลุ้นเบื้องหลังนี่ครับมันปลาอย่าง โอ้ยโอ้ยปลานิ่นน้อยอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยน้อยโพด นี่สาย มาใส่สายไหหน้าเขาครับ เบิ่งนี่โอ้ย ปลานิ่นออกกักษาเขาแล้วตัวน้อยๆ เอาติดตามน้องกัน มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวครับ ตัวบักไงเลยผมเบิ่งดู ลุ่มมาแล้ว มาแล้วครับ กลับมายังมาเห็นครับ โอ้ย นี่ครับ ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ไง ครับ มาแล้วมาแล้วลุงลมมาแล้ว อืม อืมหักหัก หักยากครับ หักยากยาก เอาติดตามไปน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ ตัวใหญ่บอ นี่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับตัวใหญ่มากเลยโอ้ มัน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 เอาติดตามน้ำกันครับ เอามาลุ้นเบิ่งตัวครับนี่ครับมันปลาอย่างมีอาการครับ โอ้ไอช่อนใหญ่ไอช่อนใหญ่ ไอช่อนไอช่อนไอช่อนตัวสวยๆเลยครับ คุณ นี่ตัวสวยๆแล้วครับ นี่ครับ โอ้ตัวงามอยู่ครับคุณ งาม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 ครับคุณ ตัวงามแล้วครับ โอ้ วานสีบ่ได้ ขันบ่เราครับขึ้นมากกับบ่ได้ งานกลับเนี่ยพี่น้อง อ่าลุงลุ่มกับมันอีกคือเก่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อืม มานแล้วมานแล้ว พี่ครับ อืม พี่ครับ มัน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  มาติดตามไปน้องกันครับพี่น้อง เรามาลุ้นเบื้องหลังนี่ครับ มันปลาโอ้ย ปลากดครับปลากดปลากดใหญ่กดใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ ปลากดปลากดปลากดพุ่นครับ อ่า ปลากดปลากด ตัวใหญ่อยู่ครับ อืม พอได้ปนพอได้ปนพอได้ตำน้ำพริกแล้ว บ่ได้ตอบ คอมเมนต์หมู่เลยมื้อนี้ มาใส่เบ็ด นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ อ้าวติดตามน้ำกันครับ ไปเรื่อยๆกับลุงลุ่ม นี่ลุงลมก็ได้คือเก่าครับพุ่น ได้หลายอยู่ครับ ตัวใหญ่ ในของกระสังในของนั่นก็มีครับ ตอนเจ็บเบ็ด เบิดจนบ่ได้ทายครับ มัน ที่มันสั้นหวยมันสั้นได้บ่ได้ทายให้เบิ่งครับอ้าวนี่ครับ ลุงลมหมานครับมื้อนี้หมาน จังใดก็พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงลมในเด้อ อืมฝากติดตามให้ลุงลมแน่ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ